สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot by Chuleekorn นะคะ วันนี้มาดูซิว่าพลังงานของใครจะเข้ามาในคลิปของแม่หมอนะคะ แม่หมอยังไม่ได้กำหนดหัวข้อนะคะ ขอให้เป็นพลังงานของพวกคุณกันก่อน แม่หมอจะใช้ไพ่สองสำรับนี้ ในการอ่านพลังงานของคุณนะ ใช้สำรับนี้ก่อน แล้วก็ดูจากสัญลักษณ์ของแม่หมอก่อนละกัน ดูซิพลังงานของใครจะเข้ามาในคลิปของแม่หมอในวันนี้ คุณเป็นคนน่ารัก คุณเป็นคนใจดี คุณเป็นคนที่ จิตใจดีอ่ะ จิตใจดี พูดง่ายๆว่าน่ารักแหละ น่ารักแหละ น่ารักมากๆ แล้วก็มีความเป็นเด็กอยู่ในตัวสูงมากๆ ความเป็นเด็กก็คือไม่ค่อยเครียด ไม่ค่อยกังวลเนาะ ไม่ค่อยที่จะแบบซีเรียสมากมาย ถ้าเจอเรื่องอะไรที่มันไม่ดีนะ คุณจะแบบผลักตัวเองออกจากสถานการณ์นั้นได้เสมอๆ คุณไม่ชอบอะไรที่มันไม่โอเค ไม่ชอบไปเมาส์เรื่องที่มันไม่ใช่เรื่องตัวเอง ไม่ชอบที่จะไปแบบสนโลกแบบคล้ายๆว่าไปดูข่าว toxic อะไรอย่างเงี้ย คุณตัดเลย คุณไม่ดูข่าวอะไรที่มันแบบเครียดอะนะ ยกตัวอย่างนะ คุณไม่ดูข่าวอะไรที่มันเครียด เพราะคุณรู้ว่ามันไม่ได้ประโยชน์อะคุณรู้สึกว่าคุณรู้เรื่องนี้ จะดูข่าวอะไรแบบนี้เพราะอะไร เพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติของคนที่จะถูกดึงดูดเข้าไปง่ายๆใช่ไหมดึงดูดเอาพลังงานของตัวเองอะส่งออกไปข้างนอกอะง่ายๆ คุณไม่เอา คุณไม่เสียพลังงานตรงนั้น โดยที่การที่คุณไม่ดูเลย เหมือนคุณรู้ตัวเองแล้วล่ะ ไม่เสพสื่อที่ไม่มีประโยชน์อะคุณจะเสพสื่อที่มีประโยชน์สำหรับตัวเองเท่านั้นน่ะ บางทีสื่อบางสื่อมีประโยชน์นะ มีประโยชน์มากๆเลย แต่มันไม่ใช่สำหรับคุณน่ะ คุณก็เลยไปเสพสื่อที่มันมีประโยชน์สำหรับคุณน่ะ เหมือนคุณเก็ตกับตัวเอง เหมือนคุณเก็ตกับตัวเองมากๆ แล้วก็พยายามเลือกที่จะเสพสื่อข้างนอก แล้วก็คุณเชื่อมั่นในตัวเอง คุณศรัทธา คุณมีความเชื่อในศาสตร์ที่คุณศึกษา คุณมีความเชื่อในระบบของครูบาอาจารย์ หรือศาสนาที่คุณนับถือ บางคนนับถือคริสต์ บางคนนับถือพุทธ บางคนนับถืออิสลาม บางคนนับถือ คุณจะนับถือความเชื่ออะไรก็ได้ หรือบางคนนับถือจิตวิญญาณอย่างเดียว ไม่มีศาสนา เป็นไปได้ แต่คุณมีความเชื่อในสิ่งที่คุณเรียนรู้มา คุณมีความเชื่อในสิ่งที่ครูบาอาจารย์ของคุณ หรือคนที่เขาเป็นกูรูทั้งหลายในสายเดียวกับคุณเนี่ย เขาได้บอกกล่าว เขาได้พูดอะไรอย่างเงี้ย คุณก็เอามาวิเคราะห์ใช้ในชีวิตประจำวันของคุณ ในตอนนี้พลังงานจากสัญลักษณ์คุณน่ารัก คุณใจดี คุณมีไวเบชั่นที่ดีแม่หมอเห็นรอยยิ้มความสดใส ที่คุณมี เวลาคุณยิ้ม โลกทั้งใบมันสดใสอ่ะ คนรอบข้างของคุณเขามีความสุขไปด้วยอ่ะ เวลาคุณยิ้ม คุณจะสังเกตพลังงานของคุณน่ะ ถูกส่งออกไป แล้วคนที่อยู่ข้างๆคุณเขาจะยิ้มกับคุณไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่หรือใดๆก็ตาม เขาเห็นคุณเขาจะแบบ มีความสุขอ่ะ บางทีมันหาคำตอบไม่ได้ และ บางทีถ้าคุณไม่ได้เดินเรื่องสายพลังงาน คุณก็จะคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติใช่ไหม แต่มันมีคนนะที่เขายิ้มให้ใครแล้วคนส่วนใหญ่ไม่ยิ้มอ่ะ เพราะพลังงานอ่ะของเขาอ่ะ ไม่ได้ส่งออกไปอ่ะ มันเป็นการยิ้มที่น่ากลัว ถ้าเกิดคุณเคยเจอนะ แต่สำหรับคุณไม่ใช่ไง คุณมีพลังงานดีๆ ที่เป็นหมอสัมผัสได้อ่ะ คุณมีพลังงานดีๆ แล้วก็ขอพูดอีกครั้งนึงว่าคุณน่ารักมากๆ ทั้งนิสัยใจคอทั้งหน้าตา คุณน่ารักจริงๆนะคะ ดูจากพลังงานของสัญลักษณ์ และมาดูพลังงานจากไพ่ของแม่หมอสำรับนี้ด้วย มาดูซิว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ 5ถ้วยแล้วก็9ไม้เท้า 5ถ้วยกับ9ไม้เท้าก็พยายามที่จะ ออกจากความเสียใจ พยายามออกจากเรื่อง toxic พยายามที่จะไม่คิดถึงอดีตที่มันไม่โอเคอ่ะ มันไม่ได้ประโยชน์อะไรอ่ะ ผ่านมาแล้วนี่ คุณรู้สึกแบบนั้นอ่ะ คุณผ่านมาแล้ว อดีตที่มันไม่โอเคอ่ะ อย่ากลับไปหามันอีกเลย The Star คุณมีความหวัง The Hermit แล้วก็ The Magician พลังงานแบบแม่หมอเตรียมดีดนิ้ว แม่หมอเตรียมดีดนิ้ว แม่หมอว่าพลังงานของคุณแบบ สุดยอดอ่ะ สุดยอดจริงๆ แล้วก็5ไม้เท้าไอ้5ดาบ คุณผ่านอะไรมาในชีวิตเนี่ย มันเป็นเรื่องที่คุณไม่ชอบอ่ะ คุณผ่านสถานการณ์นั้นมาได้จากการที่ว่า เฮ้ย ฉันไม่ชอบ ฉันไม่ชอบสิ่งนี้เลย พอคุณไปรู้ว่าคุณไม่ชอบปุ๊บ แล้วคุณหันกลับมาถามตัวเอง แล้วคุณชอบอะไรอ่ะ แล้วคุณก็ไปเห็นในสิ่งที่คุณชอบ ดังนั้นคุณจึงพาตัวเองไปในสิ่งที่คุณชอบ คุณไม่ได้ตกหลุมพราง คุณไม่ได้แบบหลงทาง เพราะว่าถ้าตกหลุมพรางหรือหลงทางเนี่ย ก็คือไปวนอยู่กับสถานการณ์นั้นน่ะ ไม่ชอบก็อยู่ตรงนั้นน่ะ ไม่รู้ตัวไง คุณเคยไหม คุณเคยเห็นไหม เราไม่ชอบนะสถานการณ์นี้ แต่ก็ไม่ออกไปจากสถานการณ์นี้สักที วนอยู่กับตรงเนี้ย คือการที่ไม่รู้ตัว แต่คุณเจ้าของคลิปนี้คุณไม่ใช่อ่ะ คุณรู้ตัวแล้ว แต่คุณอ่ะเข้าใจนะในส่วนที่ไม่ชอบอ่ะ มันจะต้องมีก่อน เราจะได้รู้ว่าในสิ่งที่เราชอบใช่ไหม คุณจะไม่โทษว่าทำไมฉันเจอเรื่องตรงนี้ ฉันจะไม่ต้องเจอคนแบบนี้หรือสถานการณ์นี้ คุณขอบคุณสถานการณ์ที่คุณเจอว่าทำให้คุณรู้ว่าคุณชอบอะไร ทำให้คุณรู้ว่าคุณต้องการอะไร คุณเลยขอบคุณสถานการณ์นั้น แล้วคุณก็เหมือน เหมือนทิ้งสถานการณ์นั้นไปเลยแล้วไปสู่ส่วนที่คุณชอบเลยอะ เหมือนเอาตัวเองเข้าไปก่อน โดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามไปอยู่ในสถานการณ์ที่มันไม่ใช่สถานการณ์ของคุณมันไม่ใช่ที่ของคุณ มันไม่ใช่ส่วนที่คุณชอบแล้วก็ปรารถนาพอคุณอยู่ในสถานการณ์ปุ๊บ โอเคสัมผัสได้ถึงพลังงานต่ำมากๆเลย ดังนั้นหันมาโฟกัสที่ตัวเองแล้วฉันชอบแบบไหนมันจะอัตโนมัติเลยเราจะรู้เลยว่าตรงนี้มันไม่โอเคอะ เราไปอยู่ในตรงนู้นเราชอบมากกว่านั่นน่ะเห็นไหมคุณจะรู้ได้ตัวคุณเองนี่แหละโดยที่คุณไม่ต้องไปถามใครเลยว่าชีวิตฉันจะต้องไปเป็นแบบไหน ถามตัวเองนี่แหละว่าคุณชอบอะไรถามตัวเองนี่แหละว่าคุณอยู่ในพลังงานไหนแล้วคุณโอเคที่สุด ตัวคุณจะตอบตัวเองที่ดีที่สุด เพราะว่าสิ่งที่แม่หมอเห็นนะคุณรู้แล้วว่าตัวเองจะตอบตัวเองได้ดีที่สุด เก่ง ไม่ใช่น่ารักอย่างเดียวเก่งแล้วก็หน้าตาดีน่ารักจริงๆคือไพ่เดอะสตาร์เนี่ยเป็นไพ่ของความสวยงามของพลังงานของความน่ารักอะจริงๆขอพูดเนี่ยเป็นไม่รู้กี่รอบไอ้คำว่าน่ารักแม่หมอสัมผัสได้จริงๆอะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอะคุณมีความ คือพรั่งพร้อมในเรื่องของเสน่ห์พรั่งพร้อมในเรื่องของ ความอ่อนหวานความอ่อนโยน มีพลังงานที่ดี ตัวพ่อตัวแม่เลยเอาแบบนี้เลยจริงๆและก็ไม่ธรรมดาตรงที่ ฉันไม่หยุดอยู่แค่นี้นะฉันไม่ได้แบบ คุณบอกกับแม่หมอฉันไม่ได้จะมายึดว่าพลังงานฉันแบบนี้นั้นนั่นคือตัวตนของฉันเสี้ยวนึงเท่านั้นแต่หลังจากนี้ต่อไปฉันจะหามันอีกมันยังเหลืออีกเสี้ยวใหญ่มากๆที่ฉันยังต้องไปค้นหา นี่คือส่วนหนึ่งนี่คือพลังงานของคุณในตอนนี้ยอดเยี่ยมมากๆที่แม่หมอแบบเกือบจะดีดนิ้วแล้วเมื่อกี้ เพราะว่า The Star The Hermit กับ The Magician เนี่ยคือสุดยอดอะคือในตอนนี้คุณไม่ได้ว่าสุดยอดในที่นี้มันไม่ได้ว่าคุณแบบ perfect ร่ำรวยหรือตรงนั้นมันคนละเคสกันเลยนะแต่คุณมี power ในใจคุณมีความเก่งกาจอยู่ในจิตวิญญาณ คุณเป็น คนที่มีสติปัญญาที่แบบ ฉันเนี่ยไม่หยุดอยู่กับที่อะ ฉันจะไปต่ออะไรก็ทำอะไรก็หยุดยั้งไม่ได้จะต้องหาคำตอบในชีวิตให้ได้ จะต้องหาแก่นแท้ในชีวิตให้ได้จะต้องเจอสัจธรรมที่มันสูงที่สุดในชีวิตให้ได้ นั่นคือตัวคุณแล้วคุณก็ไม่หนีปัญหา แต่แค่เจอปัญหาแล้วก็ฉันก็ไม่เอาปัญหานี้ฉันก็ออกมาเท่านั้นเอง ไม่ได้เลี่ยงไม่ได้หนี แต่คุณพอเจอปัญหาปุ๊บคุณรู้สถานการณ์นั้นปุ๊บว่าเราจะทำยังไงไม่ให้เจอสถานการณ์นี้อีกไม่ให้เจอปัญหานี้อีกก็ เล่นแร่แปรธาตุของคุณไปว่าเปลี่ยนอารมณ์เล่นแร่แปรธาตุนี่ก็หมายถึงการเปลี่ยนอารมณ์ สุดโมโหมากๆเลยตอนนี้โมโหคนคนนี้มากๆเลยตอนนี้ เล่นแร่แปรธาตุเปลี่ยนพลังงานไฟความโมโหความโกรธ เป็นน้ำ เปลี่ยนจากไฟเป็นน้ำนั่นคือการเล่นแร่แปรธาตุในความหมายของแม่หมอ ใจเย็นได้ไวมาก หา passion หาแรงบันดาลใจในส่วนอื่นหาความสุขในส่วนอื่นจนลืมอะไรที่มันแบบกำลังจะปี๊ดกำลังจะโมโหเนี่ยเขาเรียกว่าการเล่นแร่แปรธาตุภายใน ในส่วนที่แม่หมอสัมผัสได้ของคุณนะ แล้วมาดูว่า ไพ่อยากบอกอะไรอีกคะ ในวันนี้ 6เหรียญ คุณกำลังจะได้รับของขวัญนะ มีคนกำลังจะให้ของขวัญคุณหรือคุณเตรียมรับ สิ่งที่มีค่า ที่จักรวาลจะมอบให้กับคุณนะ จักรวาลจะมอบให้กับคุณจักรวาลไม่ได้ส่งมาจากท้องฟ้าหรือใดๆ แต่จักรวาลมีช่องทางในการมอบของขวัญให้กับคุณ ในหลายๆช่องทางเลย The Empress พลังงานดีมากๆเลยนะคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ Temperance 6ถ้วย แล้วก็2ถ้วย เคสแรกอ่านเคสแรกก่อนคุณจะได้เจอกัลยาณมิตรที่ดีคุณจะได้เจอ คู่ คนโสดนะเฉพาะคนโสดนะคะแม่หมอจะอ่านพลังงานให้ทั้งสองพลังงาน ว้าว1ถ้วย คุณกำลังจะได้เจอ คู่แท้ทางด้านจิตวิญญาณของคุณ จากการที่คุณ โฟกัสตัวเองแล้วจากการที่คุณกลั่นกรองกระบวนการวิถีชีวิตของคุณแล้ว คุณหลุดจาก โซ่ตรวนบางอย่างในการพันธนาการโลกใบนี้อยู่ คุณ จะเจอคนที่เขา ดีที่สุด สำหรับคุณ นะแต่เขาไม่ได้ว่าดีที่สุดในโลกใบนี้ แต่เขาจะดีที่สุดสำหรับคุณ คุณจะรับข้อเสียของเขาได้ และข้อดีของเขาได้เขาจะรับข้อดีของคุณได้แล้วก็ข้อเสียของคุณได้ คุณจะปรับ ตัวเอง ให้เข้ากันได้ คนคนนี้ เคยเจอกับคุณมาแล้ว เป็นคนที่คุณเคยเจอกับเขามาแล้ว หรือถ้าไม่เคยเจอกันก็เป็นคนเรียกได้ว่าเป็นคนที่เคยผูกพันกันมาตั้งแต่อดีตชาติเลย เขาจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ อยู่ในไทม์ไลน์เดียวกันในภพชาตินี้ด้วย ได้เจอกันได้มาเกื้อหนุนกันและกัน เป็นส่วนที่ทำให้คุณมีความสุขนะคะเป็นส่วนที่ทำให้คุณมีความสุขแล้วก็นี่แหละที่แม่หมอเห็นก็คือของขวัญสำหรับคนโสด นะคะแล้วก็ถ้าไม่ใช่โสดล่ะคะบางคนเข้ามาชมคลิปแม่หมอว่าตอนนี้มีคู่แล้วอะไรแล้วจะทำยังไงล่ะ ถ้าไพ่มันออกมาแบบนี้แม่หมอเห็นว่าคุณจะได้ ความรู้สึกดีๆอ่ะ ความรู้สึกดีๆคุณจะได้เจอกัลยาณมิตรที่ดีที่ดีมาก สำหรับคุณทำให้คุณได้ค้นพบตัวเองทำให้คุณได้เห็นตัวเอง ทำให้คุณได้มีความสุขอีกครั้งหนึ่ง ในการใช้ชีวิต มันเหมือน เป็นพลังงานเป็น ตัวเสริมพลังงานของคุณเหมือนเป็นยาชูกำลัง เหมือนเป็นเครื่องดื่มที่ทำให้คุณชื่นใจระหว่างทางอะ สมมติคุณกำลังตามหาคุณกำลังเดินบนเส้นทางการใช้ชีวิตด้วยความเหน็ดเหนื่อยหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณจะเจอกัลยาณมิตรของคุณเนี่ยที่ให้คุณได้ เขาส่งน้ำเย็นมาให้คุณยามที่คุณหิวน้ำอะไรแบบเนี้ย ถ้าไม่ใช่คู่ครองคุณจะได้เจอคนคนนั้นที่อาจจะไม่ได้ว่า มาเป็นคู่กันอะไรก็ตามนะแต่เจอกันด้วยความรู้สึกดีๆ พร้อมที่จะยื่นน้ำเย็นแล้วก็ยื่นน้ำหวานหรืออะไรก็ตามที่ทำให้คุณรู้สึกชื่นใจได้ตลอดเวลาในระหว่างทางทำให้คุณได้หันกลับมาสร้างความเสถียรในการใช้ชีวิตอีกครั้งหนึ่งคนคนนี้มีโอกาสเป็นผู้หญิง มีโอกาสเป็นผู้หญิงที่ใจดีมากๆ ใจดีมากๆแล้วก็เขามีเมตตามากๆ The Empress อ่ะคุณจะได้รับการช่วยเหลือจากเขา เป็นคุณแม่คุณก็ได้นะหรือเป็นผู้หญิงเป็นเจ้านายหรือเป็นใครก็ได้อ่ะหรือเขามีพลังงานแบบเฟมินีน แบบนี้ก็ได้ เขาอาจจะเป็นเพศที่3นะ แล้วก็เขามีความใจดีมากๆได้หมดเลยอ่ะเดี๋ยวคุณจะได้เจอพลังงานนั้น และคุณก็ไม่ได้ต้องการว่าจะต้องเป็นคู่ครองกับเขาอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความรักที่บริสุทธิ์อ่ะมันเป็นความรักที่ไร้เงื่อนไขแล้วก็ มันเป็นความรู้สึกที่ดีมากๆเหมือนของขวัญนะจักรวาลน่ะส่งมาให้คุณจริงๆจักรวาลส่งของขวัญแบบนี้มาให้นะถือว่าเป็นของขวัญนะเราอย่าเพิกเฉยต่อการที่เราเจอใครสักคนนึงการที่เราได้ รู้สึกดีๆกับใครสักคนนึงนั่นคือของขวัญ ที่จักรวาลมอบให้เราอยู่เสมอๆมันไม่ใช่ความปกติแต่มันคือสิ่งที่ เหมือนเป็นยาชูกำลังในระหว่างทางที่จักรวาลจะมอบให้ว่าเธอมาถูกทางแล้วนะเธอกำลังไปได้สวยนะเดี๋ยวฉันส่งตรงนี้ไปให้นะเพื่อจะได้แบบสบายใจมากขึ้นอะไรแบบเนี้ย นั่นคือส่วนที่ พิเศษมากๆพิเศษมากๆเลยจริงๆจะทำให้คุณมีความสุขใจมากขึ้นสบายใจมากขึ้น The Wheel of Fortune The Wheel of Fortune ก็ เป็นอะไรที่แบบไม่บังเอิญอ่ะ มันคือช่วงชะตา มันคือโชคชะตา The Star แล้วก็5ถ้วย Queen ถือดาบ เลิศมากๆ แล้วก็3ดาบ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมก็คือต้องรักษาความเสถียรแล้วก็สร้างสมดุลให้กับตัวเองนะ มันไม่มีความบังเอิญที่ชีวิตของคุณในช่วงนี้เป็นแบบนี้ คุณจะได้ เจออะไรที่แบบ เขาเรียกว่าหน้ามือเป็นหลังมือเลย หน้ามือเป็นหลังมือขาวดำอะไรแบบนี้เลยนะคะ ขอโทษเสียงที่เข้าไปด้วยนะคะ คุณจะต้องเด็ดขาดกับตัวเอง ถ้าคุณเจอด้านมืด ด้านที่มัน dark กันในชีวิตอ่ะ ก็เป็นราชินีถือดาบเลย ตัด ฉันไม่ชอบ ฉันไม่เอา อย่างที่บอกไปตอนแรกอ่ะ นี่ไม่ใช่ชีวิตฉัน นี่ไม่ใช่สิ่งที่ฉันต้องการ ก็ออกมาให้ไวที่สุด เพราะคุณออกได้ คุณเด็ดขาด ราชินีถือดาบเด็ดขาดมากๆอ่ะ อะไรที่มัน toxic เหตุการณ์ใดก็ตามที่มัน toxic ที่ทำให้คุณรู้สึกเสียใจมากๆอ่ะ ตัดมันออก อย่าไปอยู่ในนั้น อย่าไปจมอยู่กับสิ่งนั้น คุณเลือกได้ ในเมื่อสถานการณ์มันเกิดขึ้นแสดงว่าเป็นอดีตแล้ว อดีตจะต้องไม่ทำร้ายคุณ อดีตจะต้องไม่ทำร้ายคุณ เนี่ย ห้ามเอาอดีตมาทำร้ายตัวเอง เพราะมันจบไปแล้ว เราไปย้อนไม่ได้ และเรากำลังอยู่ ในปัจจุบัน ที่อนาคตของเราอ่ะจะดีขึ้นก็ตรงนี้แหละ เวลาในปัจจุบันจึงสำคัญที่สุด ดังนั้นอดีตไม่สำคัญเลย ถึงแม้มันจะ toxic ถึงแม้มันจะอุ้ยอะไรก็ตาม ตัดทิ้งไปเลย ช่างเลย ถือช่างเลย ถ้าพูดแรงๆก็ช่างแม่งอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ประมาณนั้น เพราะแม่หมอก็ชอบ เพราะมันได้หลุดจริงๆอ่ะ ถ้าพูดคำเนี้ย บอกตัวเองนะ แล้วมันก็หลุดจริงๆ ก็ลองเอาไปใช้ได้ ถ้าคนที่แบบ รู้สึกว่า ยังพูดแบบรู้สึกพูดไม่เพราะเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่เป็นไร ช่างเฉยๆก็ได้ แต่อย่างแม่หมอมันคือแบบหลุดไปเลยไง แล้วก็ ถ้ารู้สึก ไม่โอเค ถ้ารู้สึกว่าจะออกได้หรือไม่หมออะไรอย่างเงี้ย มีความหวังไว้ ต้องมีศรัทธาไว้ ต้องมีความหวัง เพราะข้างในคุณนะบอกอยู่แล้ว เพราะอะไรรู้ไหม ข้างในคุณบอก เพราะคุณมีความรู้สึกว่า ทำไมชีวิตฉันไม่ดีสักที ฉันอยากได้ชีวิตดีๆจังเลย ฉันอยากได้สิ่งนี้จังเลย ฉันอยากให้ชีวิตฉันไปตรงนั้นจังเลย นี่แหละคือมันมีแรงกระตุ้นน่ะ มันมีความหวังอยู่แล้ว ก็จงไปในแนวนั้นเลย พอมันมีแบบนี้ขึ้นมาปุ๊บ พอมันบอกทำไมชีวิตฉัน เป็นแบบนี้ใช่ไหม ฉันอยากมีชีวิตที่ดีจังเลย ตอบมันกลับไปนะ ถ้ามันมีความรู้สึกนี้ขึ้นมา ตอบกลับไปว่าฉันจะมีชีวิตที่ดีแน่นอน หลังจากนี้ฉันจะมีชีวิตที่ดีแน่นอน นั่นแหละคือ The Star นั่นแหละคือราชินีถือดาบ นั่นแหละคือส่วนที่คุณจะต้องเป็น ฉันจะเจอสิ่งที่ดีในชีวิต ฉันจะเจอสิ่งที่ฉันต้องการที่สุดในชีวิต ชีวิตฉันจะประสบความสำเร็จ ในเมื่อคุณมีคำถามในใจแล้วว่าเมื่อไหร่ชีวิตจะประสบความสำเร็จ เมื่อไหร่ฉันจะเจอนู่นเจอคุณตอบตัวเองไปทันทีเลย ตอบไปทันทีเลยว่าฉันจะได้เจอความสุขแน่นอน นี่ชัดเจนกับตัวเองแบบนั้น ชัดเจนกับตัวเองแบบนั้น มันเป็นการสร้างสมดุล ไพ่ใบนี้มันเป็นการสร้างสมดุลให้กับตัวคุณ ถ้าคุณรู้สึกไม่ดี รู้สึกว่าโอ้โหชีวิตมันไม่โอเคเลย ก็ต้องบอกตัวเองว่าชีวิตฉันจะโอเค ถ้าคุณกล้าที่จะบอกกับตัวเองแบบนั้นมันคือเราถ่วงดุลไว้ เราจะไม่จมไง เราจะไม่จมอยู่กับ ห้วงของพลังงานลบๆ แต่เราจะออกไปได้ด้วยจิตของเรา ด้วยใจของเรา ด้วยความศรัทธา เราเปลี่ยนตัวเองได้ด้วยความหวัง เราเปลี่ยนตัวเองได้ด้วยความศรัทธา เราเปลี่ยนตัวเองได้ด้วยความเชื่อ เรามีความเชื่อแบบไหนชีวิตเราเป็นแบบนั้น ดังนั้นจงเลือกที่จะเชื่อว่าชีวิตตัวเองดี ชีวิตตัวเองจะประสบความสำเร็จ ชีวิตของคุณก็จะเป็นอย่างนั้นเช่นกันนะคะ เรามาดูไพ่สำรับนี้ไพ่ Oracle ช่วยบอกอะไรกับคุณเพิ่มเติม สัก3ใบนะคะไพ่ Oracle แนะนำอะไรเพิ่มเติมกับคุณ3ใบ Beauty มั่นใจในตัวเองมาอีกแล้ว ฉันดีที่สุด ฉันสวยที่สุด ฉันหล่อที่สุด ฉันเก่งที่สุด ไม่มีอะไรมาตัดสิน ในความเป็นฉันได้ ฉันคือหนึ่ง ในโลกใบนี้ ชื่อคุณ นามสกุลคุณ ชื่อเล่นคุณ รูปร่างคุณ ผิวคุณ หน้าตาของคุณ มันคือหนึ่งเดียวในโลกนี้จริงๆ จงภูมิใจในตัวเองว่าคุณต้องดีที่สุดอะอย่างที่แม่หมอบอกไป ถ้ามีคุณแบบนี้อีกสักอีกคนสองคนคุณเทียบได้ คุณเทียบตัวคุณอีก2คน3คนนั้นได้อะ ว่าใครดีที่สุดกว่ากันอะ แต่นี่ไม่ใช่โลกใบนี้คือมีหนึ่งเดียว ดังนั้นคุณต้องดีที่สุด คุณจะต้องบอกตัวเองว่าคุณดีที่สุด คนอื่นเขาดีมันก็เป็นส่วนของเขาอะ คือเขาก็มีของเขา เขาก็ดีของเขา คุณก็ดีของคุณ คุณต้องมั่นใจ คนอื่นก็ดีของเขาไป ฉันก็ดีของฉันน่ะ ฉันพอใจอ่ะ ฉันมั่นใจอ่ะ นี่แหละคือตัวฉัน คุณต้องพูดแบบนั้นนะ manifest เนรมิตชีวิตของตัวเองได้เลย เนรมิตแล้วก็ประกาศ ว่าตัวเองต้องการชีวิตแบบไหน ถามตัวเอง จดมาก่อน เนี่ยชัดเจน ความชัดเจน คุณจะต้องถามตัวเองก่อน ใต้สำรับเป็นอิสรภาพ freedom คุณจะต้องถามตัวเองก่อนว่าตัวเองต้องการอะไร ยังตอบอย่าเพิ่งตอบนะ ต้องเอากระดาษ เพราะถ้าเราเอากระดาษนะเราจะจด แล้วเราจะแบบ เหมือนเป็น หลักฐาน ว่าฉันต้องการสิ่งนี้จริงๆ เพราะถ้าเราคิดเนี่ยบางทีเดี๋ยวความคิดมันเหมือนความคิดมันเป็นธาตุลมอ่ะ มันเหมือนกับแบบลมพัดมาแล้วพัดไปบางทีเราลืมใช่ไหม ดังนั้นคิดสิ่งที่เราปรารถนาเลย กี่ข้อก็ได้คิดมาเลย เอาที่เราปรารถนากี่ข้อก็ได้ และถ้าเราจะโฟกัสไปที่สิ่งนั้นน่ะเราจะโฟกัสสิ่งใดก่อนเราก็ดูสิ่งที่เราคิดเนี่ยแล้วไปวงกลมสิ่งที่เราต้องการก่อนไปวงกลมสิ่งนั้นก่อนกระดาษใบนี้เอาเก็บไว้ตลอดเลย เอาเก็บไว้ให้ตัวเองรู้เลยว่าตัวเองต้องการอะไร มันคือสร้างความชัดเจนให้กับตัวเองด้วย สร้างสิ่งที่ตัวเองต้องการด้วยในอนาคตในตอนนี้เป็นสิ่งคือจุดสำคัญที่คุณกำลังจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดี ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาสำคัญที่คุณกำลังจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดี พยายามบอกตัวเองว่าคุณ perfect มันไม่มีใคร perfect เกินคุณ เอาจริงๆแม่หมอสัมผัสได้แบบนั้นนะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะคุณไม่เปรียบเทียบกับใครอะ ถ้าตราบใดที่มีการเปรียบเทียบเมื่อไหร่อะ เราจะรู้สึก ไม่โอเคอะใช่ไหม ดังนั้นเรายังไม่เปรียบเทียบกับใครเราก็คือเวอร์ชันที่ดีที่สุดตลอด ฉันจะเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดอยู่ตลอดเวลาฉันจะอัปเกรดตัวเองฉันจะสร้างเวอร์ชันที่ดีที่สุดของฉันให้ได้ตลอดเวลาเวอร์ชันที่ดีที่สุดในที่นี้มันไม่ได้ดีที่สุด เป็น infinite แบบมันเป็น infinity มันไม่ได้แบบมี limit อ่ะ มันไม่ใช่ limited อะไรแบบเนี้ยโอเคถ้าเกิดเวอร์ชันนี้มันเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดอะ ของเราแล้วแล้วเราอิ่มตัวแล้วอยากมีเวอร์ชันใหม่จังเลยก็โอเคก็ไปอีกเวอร์ชันหนึ่งอัปเกรดตัวเองไปอีกเวอร์ชันหนึ่งได้ คุณต้องเชื่อมั่นแบบนั้นว่าคุณอัปเกรดได้ตลอดเวลา คำว่าเวอร์ชันที่ดีที่สุดมันก็จะดีที่สุดที่สุดที่สุดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะ เหมือนรถอ่ะคุณเหมือนรถอ่ะรุ่นนี้โอ้โหมาเลยแบบเวอร์ชันแบบดีที่สุดมากๆเลยรุ่นนี้แบบแพงมากๆอีกสัก5 ปีมันก็ไม่ใช่เวอร์ชันที่ดีที่สุดแล้วใช่ไหม ชีวิตเราก็เหมือนกันน่ะ แต่เราก็จะต้องหาเวอร์ชันที่ดีที่สุดของเราไปเรื่อยๆ เวอร์ชันที่ดีที่สุดของคุณมันเกิดจากความชัดเจนของคุณในตอนนี้คุณอาจจะต้องการที่จะ ทำอาชีพหรือทำสิ่งใดสักอย่างหนึ่งอยู่เนี่ยนะคุณก็ทำไปโอเคทำมันให้สำเร็จทำมันให้มุ่งมั่นไปเลยประสบความสำเร็จปุ๊บ อีกสัก5 ปีข้างหน้าคุณก็รู้สึกว่าฉันอยากจะไปเรียน ตรงนู้นจังเลยฉันอยากไปเรียนวาดรูปจังเลยฉันอยากจะไปเรียนศึกษาศาสตร์เกี่ยวกับโหราศาสตร์จังเลยใดๆก็ได้อะคุณก็ไปได้ นี่แหละคือการที่เรารู้เวอร์ชั่นที่ดีที่สุดแต่เราจะต้องทำเวอร์ชั่นปัจจุบันของเราก่อน นะคะก็ในส่วนที่ไพ่บอกว่าคุณแสดงศักยภาพออกไปได้เลย ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาสำคัญมากๆที่คุณจะได้เปลี่ยน ไปในทิศทางที่ดีในชีวิตแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนแล้วก็พลังงานของคุณน่ารักขอบคุณที่ส่งพลังงานมาให้แม่หมอนะคะแล้วก็ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่องแม่หมอเสมอมาแม่หมอขอให้พวกคุณมีความสุขมากๆค่ะขอบคุณค่ะ